ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีร้านโปรดในดวงใจ อร่อยคุ้มค่าไม่จำกัดเวลาในราคาเพียง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า จะบอกว่าที่ร้านนี้นะคะ มีรายเมนูอาหารเยอะมาก ครบ ห้า หมู่ ทั้งหมูสันคอหมูสามชั้นหนังหมูเอ้ยไม่ใช่นั่นมันหมู ก่อนจะตลกไปกว่านี้ไปหาของกินเล่นกัน ที่นี่มีไก่ทอดเกาหลีหลากหลายรสชาติ รวมถึงคิมบับซูชิจูมักบับ ซุปกิมจิก็มีต็อกบกกีก็มา ตักไปกินกับของทอดเข้ากันสุดๆ สายกินปิ้งย่างไม่ต้องห่วงที่นี่เครื่องเคียงน้ำจิ้มน้ำใจมีครบแบบไม่ต้องมองหาเลย หมูมีให้เลือกทั้งหมักซอสโคชูจังหมักซีอิ๊วแล้วก็หมักเต้าเจี้ยว เมนูทีเด็ดคือพิซซ่าชีสอบร้อนสดใหม่ทุกออเดอร์ หมูแต่ละชิ้นของที่นี่เสิร์ฟแบบขนาดกำลังดีย่างสุกและข้างในยังจุยซี่อยู่ เป็นความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เราว่าเจ๋งมากๆ ใครชอบกินแบบห่อผักก็มีใบงาแล้วก็ผักอย่างอื่นให้ห่อแบบนี้ด้วยนะ แต่ใครเป็นสายพิซซ่าก็ห่อแบบนี้ไปเลยสะใจ บุฟเฟ่สไตล์เกาหลีไม่จำกัดเวลาในราคาเพียง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นี้รวมน้ำแล้วด้วยนะ